แล้วถ้าลงเป็นห้องน้องคิดว่ามันคุ้มไหมคะกับการที่คนในห้องต้องมาทำอะไรแบบนี้
ถ้าหากว่าห้องนั้นนะครับสมัครใจความคุ้มค่าเนี่ยขึ้นอยู่กับคะแนนที่คุณจะได้รับสามถึงสองคะแนนซึ่งสามารถเปลี่ยนเกรดคุณได้ผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าครับ
แล้วถ้าประกวดเสร็จจะเอาชุดไว้ไหนคะ
ชุดไว้ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับคนผู้ลงสมัครเลยครับไม่ได้เก็บไว้
งั้นพี่ขอถามเสริมตรงนี้ก่อนนะครับ ชุดที่เอาไปเก็บกับผู้ลงสมัครเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นขยะไหมครับ หรือว่ามันจะเป็นสิ่งดีๆต่อไปครับ
ผมมองว่าน่าจะเป็นสิ่งดีต่อไปเพราะยังไงคือมันเป็นวัสดุรีไซเคิลมันก็เข้ากระบวนการรีไซเคิลได้อยู่แล้วครับถึงแม้ไม่ใช่การทำชุดเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอ่าเข้ากระบวนการรีไซเคิลเป็นเก้าอี้เป็นอะไรต่อไปได้เองครับ
งั้นมาคำถามของพี่เนาะคิดว่าอ่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมค่ะน้องคิดว่าชุดรีไซเคิลเนี่ยรีไซเคิลของน้องเนี่ยมันคือการทำมันทำชุดอะค่ะคือน้องต้องตัดต้องเอามาทำน้องคิดว่าหลังจากนั้นน่ะน้องจะสามารถแกะแล้วกลับไปรีไซเคิลได้เหรอคะเพราะบางทีมันติดกาว ทาสีซึ่งบางทีขยะตรงนั้นคือบางทีมันใช้ไม่ได้แล้วอะค่ะ
อืมแต่โดยปกติแล้วนะครับวัสดุรีไซเคิลที่ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องหรืออะไรแล้วแต่มันก็มีกาวมีอะไรอยู่แล้วผมมองว่าไม่น่าใช่ปัญหาในการรีไซเคิลนะครับ
รีไซเคิลเนี่ยนะครับ เรามาจากไหนครับ เช่น เราจะเอาขยะมาจากไหน ถ้าเด็กไปซื้อขยะมาเพิ่มเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มขยะ แล้วมันจะไม่ใช่การทำงานอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์น้องไหมครับ
จากความตั้งใจของผมคือการที่ว่าให้เด็กนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมารีไซเคิลถูกต้องไหมครับอีทีเนี้ยครับถ้าหากเด็กจะไปซื้อขยะอันนี้เราก็ห้ามกันไม่ได้จริงๆเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเด็กจะทำไหมแต่คือความตั้งใจของผมคือนำขวดที่ใช้แล้วนั่นเองครับผมมองว่าถ้าเด็กอะครับจะเอาเงินมาชิงรางวัลเพื่อเอาเงินห้องเนี่ยครับเขาคงไม่เอาไปเสียเงินห้องซื้อขวดเพิ่มหรอกครับ
แสดงว่าถ้าเด็กมีความตั้งใจที่จะซื้อของมาทำไม่ใช่เป็นการรีไซเคิลน้องก็จะไม่มีการตรวจสอบเหรอครับ
ขอแค่มันเป็นวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ครับ
แล้วในเรื่องของ ถ้าจัดในวันคริสต์มาสนะครับมันจะทับซ้อนกับงาน Miss N S C ของหมวดอังกฤษหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วครับผมได้ไปคุยกับทางคุณครูมาแล้วกันนะครับคือเหมือนกับว่าพี่คนที่เขาทำ Miss NSC ครับปัจจุบันครับเขาอยู่ชั้นม หกใช่ไหมครับปีหน้าเนี่ยครับเขาก็จะไม่อยู่แล้วคราวนี้ก็เลยอยากจะให้งานเนี้ยครับเป็นงานที่สภานักเรียนนำไปต่อยอดแทนแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศและก็สภานักเรียนครับ
น้องช่วยเล่าวิธีการดำเนินงานของ งาน Recycle to Impress ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แบบคร่าวๆใช่ไหมครับขั้นแรกครับเราก็จะเปิดรับสมัครอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนเพื่อให้น้องๆครับได้ไปทำชุดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีกลุ่มไลน์คอยแจ้งข่าวสารสองเราจะนำถ่ายรูปโปสเตอร์ทำประชาสัมพันธ์ว่าเราจะมีงานนี้นะวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เสร็จปุ๊บครับคือวันแข่งขันวันแข่งขันครับเราจะเป็นธีมคริสต์มาสตรงกับวันคริสต์มาส เสร็จปุ๊บเราจะให้นะครับมีคะแนนสองหมวดหนึ่งคือชุดกับสองคือคะแนนนางงามปกตินั่นเองครับ
ในวันที่มีการจัดอะครับถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่สามารถเข้าร่วมได้ด้วยปัญด้วยปัญหาต่างๆที่ครูไม่อนุญาตหรือทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีการยินยอมน้องจะทำยังไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นครับตรงเนี้ยครับเราต้องพยายามไปคุยกับฝ่ายนั้นๆหรือคุณครูแล้วนะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราขอเวลาเรียนแล้วเราขออนุญาตจัดแล้วนักเรียนสามารถมาเข้าร่วมได้แต่หากว่ามันเกินที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้แล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆครับ
ตอนเนี้ยในขององค์กร Meet เอ็น เอส ซี ใช่ไหมพี่ในนามของตัวแทนองค์กรคือตอนเนี้ยพี่ได้คุยกับครูอ่ะคือเขากำลังจะประชุมแล้วก็กำลังจะดำเนินการหาผู้จัดการกองประกวดคนใหม่ในการดำเนินการกิจกรรมต่อไปแล้วถ้ากิจกรรม Meet เอ็น เอส ซี เนี้ยมันดำเนินต่อไปอ่ะเราจะแก้ปัญหาจากกิจกรรมนี้ยังไงจะยกเลิกหรือไม่หรือว่าจะมีวิธีอื่นในการจัดกิจกรรมนี้
ผมมองว่าเป็นการช่วยอาจจะคุยเราอาจจะไม่ได้คนทุนมาครับอาจจะเป็นคนช่วยงานแทนแต่เราอยากจะเสนอแนวคิดเนี้ยเพื่อไปแบบเพิ่มอะไรนี้ครับคือสุดท้ายแล้วครับ Meet เอ็น เอส ซี ไม่ได้หายไปแต่เราแค่เพิ่มประโยคเข้าไปเพิ่มหัวข้อเข้าไปนั่นเองครับ
น้องรู้เรื่องข้อกฎหมาย พี ดี พี เอ ไหมครับถ้าข้อมูลนักเรียนในกระดาษแผ่นนั้นมันหลุดขึ้นมาน้องจะรับผิดชอบยังไงครับ
ครับ ข้อมูลในที่นี้หมายถึงว่าข้อมูล
ชื่อ
ชื่ออะไรพวกนี้เหรอครับ
ชื่อรวมถึงข้อมูลอื่นๆที่อาจจะอยู่ในกระดาษก็ได้
อืมแน่นอนครับต้องไม่ใช่เอกสารราชการเป็นใบงานหรือใบความรู้ครับซึ่งข้อมูลมากสุดมันก็แค่ชื่อครับ
อ้าว ชื่อคนก็มีผลนะครับกับข้อมูลหลุด ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ชั้นเรียน เช่นคดีการลักพาตัวเด็กต่างๆนานา ขออภัยครับ คดีการลักพาตัวเด็กหลายๆครั้งก็เกิดจากการที่คนภายนอกหลายๆคนรู้ชื่อนักเรียนภายในแล้วเข้ามาแฝงตัวว่าเป็นผู้ปกครองของคนคนนี้คนคนนี้ น้องจะรับผิดชอบยังไงครับ นี่มันชีวิตคนเลยนะครับ
ครับผมในเบื้องต้นครับเอกสารตรงนี้ครับมีการใช้แค่ภายในโรงเรียนและเป็นการใช้แค่เฉพาะในห้องน้ำนักเรียนหญิงถามว่าที่ไปที่ของมันต่อไปคือเมื่อไปใส่ในกระดาษตรงนี้ครับนักเรียนหญิงก็แค่เอาไปห่อผ้าอนามัยและทิ้งลงไปครับซึ่งคงไม่มีโจรคนไหนแล้วมั้งครับที่ไปแกะผ้าอนามัยเพื่อมาดูใบชื่อครับ
ถ้าพี่คิดกลับกันครับ แล้วว่ามีนักเรียนหญิงคนใดคนหนึ่งที่หรืออาจจะเป็นผู้หญิงคนใดคนหนึ่งที่มาโรงเรียนเราเข้าไปที่ห้องน้ำแล้วหยิบกระดาษออกมาโดยที่ไม่ได้ใช้ห่อผ้าอนามัยทั้งปึกนั้นนะครับเขาอาจจะได้ชื่อคนประมาณห้าสิบหกสิบชื่อได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
มันจะเป็นปัญหาในระยะยาวมากเลยนะครับ น้องจะรับผิดชอบยังไงครับ
อืมในเบื้องต้นก็หากมันเป็นอย่างนี้ยครับเราต้องการคุยกับขอไปปรึกษาคุยกับทางสภานักเรียนหรือพรรคของผมอีกทีครับยังไม่ได้มองถึงเรื่องตรงนี้ครับ
กระดาษ เอ สี่ ที่น้องน้องจะใช้กระดาษ เอ สี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กระดาษรีไซเคิลน้องคือใช้หน้าเดียวหรือสองหน้าครับ
อ่าในเบื้องต้นครับมากระดาษห่อผ้าอนามัยครับอาจจะต้องใช้หน้าเดียวครับเพราะว่ามันห่อเสร็จปุ๊บมันก็คือใช้ทั้งแผ่นอยู่ดีครับ
แล้วมันจะยั่งยืนตรงไหนตามวิสัยทัศน์น้องนะครับ การใช้กระดาษหน้าเดียวนี่โคตรไม่ยั่งยืนเลยนะครับ
เราใช้ทั้งแผ่นนะครับการห่อผ้าอนามัยเราคงไม่ใช้หน้าเดียวแล้วครับ
แล้วแทนที่กระดาษตรงนั้นน้องสามารถเอาไป reuse ได้ใหม่ก่อน แล้วนำกระดาษ reuse ที่ใช้ทั้งสองหน้าแล้วไปรีไซเคิลเป็นกระดาษห่อผ้าอนามัยจะไม่ยั่งยืนกว่าหรอครับ
ตรงนี้มันเกิดประโยชน์กับนักเรียนด้วยครับ
ก็กระดาษทั้งสองแบบก็เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนเหมือนกันทั้งคู่
มันเกิดประโยชน์กับนักเรียนที่เราสามารถเอาไปห่อผ้าอนามัยและรักษาความสะอาดในโรงเรียนได้อีกนะครับ
แต่ว่าที่น้องพูดมาคือมันเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนแต่มันไม่เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับกับการที่น้องใช้กระดาษที่ใช้เพียงแค่หน้าเดียวแล้วอีกด้านหนึ่งสามารถนำไปใช้ต่อได้
ขออภัยครับทั้งแผ่น ห่อผ้าอนามัยใช้ทั้งแผ่นครับ
กระดาษที่พิมพ์แล้วหน้าเดียวกับกระดาษพิมพ์สองด้านนะครับ
อ๋อพิมพ์แล้วนะ อ๋อใบงานมันพิมพ์สองแบบอ่าแล้วแต่ครับบางครั้งก็ใช้สองหน้านะครับ แต่ผมมองว่าสุดท้ายเราก็ใช้ทั้งหน้าทั้งสองแผ่นถูกต้องไหมครับมันก็เป็นการ reuse recycle อยู่ดีครับ
ครับ
เหมือนน้องจะยังไม่เข้าใจนะครับคำว่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยมันมีสองหน้าใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
แปลว่าถ้าเกิดน้องเข้าใจแล้วมันมีสองหน้าใช่ไหมครับแปลว่าแต่น้องยังจะบอกว่าน้องยังเลือกที่จะใช้กระดาษหน้าเดียวก็ทำได้เหมือนกันแปลว่าน้องก็จะไม่รักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เออจริงๆแล้วครับว่าการรีไซเคิลนะครับเรานำไปห่อผ้าอนามัยนับเป็นการรีไซเคิลหรือว่าการ reuse อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วนะครับน้ำหนักของมันนะครับถ้าเกิดเราเอาไป reuse นะครับเราทำได้ทั้งความรู้หรืออะไรมากกว่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดเรามาห่อผ้าอนามัยก็คือเสียหมดเลยนะครับ
มันเป็นประโยชน์เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการรีไซเคิลไม่ได้มีแค่โรงเรียนนครสวรรค์อย่างเดียวเราอาจจะได้รับจากตรงที่อื่นมาด้วยที่แบบเป็นการ reuse ตรงนู้นนะครับแต่สุดท้ายคือเราอยากจะช่วยแบบเราจะได้เกี่ยวข้องกับนักเรียนด้วยครับ
กระดาษที่เอามาจากภายนอกนี่มีเอามาจากไหนบ้าง
ไม่ไม่มีกระดาษภายนอกครับมีแค่กระดาษภายในโรงเรียน
แต่เมื่อกี้น้องพูดว่ากระดาษ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าโรงเรียนนครสวรรค์ไม่ได้ reuse ตรงเนี้ยที่เดียวครับมีตรงอื่นด้วยที่เขาทำ
น้องจะรู้ได้ไงคะถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าแม่บ้านอะเอากระดาษตรงเนี้ยไปขาย น้องจะทราบได้ยังไง
โอ้ตรงนี้ครับเป็นปัญหาที่ยากมากเลยนะครับเพราะอ่าหนึ่งคือเราจะมีการเปลี่ยนไปตรวจอยู่วันเว้นวันใช่ไหมครับหากกระดาษนะครับมันลดผิดปกติเราหรือว่าเราได้รับแจ้งมาจากนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะแก้ไขอาจจะมีการไปคุยกับแม่บ้านก็ได้ว่าครับว่าตรงกระดาษส่วนเนี้ยเรานำมาใช้เพื่อให้กับนักเรียนหญิงไม่ได้เอามาขายอะไรเงี้ยครับ
อืม พี่ขอถามเป็นภาพรวมนะครับ น้องคิดว่าตัวเองมีความเป็นผู้นำเพียงพอหรือเปล่าแล้วมีอย่างไรครับ
ความเป็นผู้นำ ถ้าเป็นหนู หนูจะวัดจากความที่สามารถแยกงานได้ดีหรือเปล่า แล้วก็มีความตัดสินใจ เป็นยังไง แล้วก็มีความคิดทัศนคติเป็นยังไง ถ้าให้หนูมองจาก มุมของหนูมองตัวเอง หนูคิดว่าหนูยังพัฒนาได้มากกว่านี้ค่ะ
ในฐานะประธานนะครับน้องคิดว่าตัวเอง เป็นอัญมณีประเภทไหนเพราะอะไรครับ
อัญมณี จริงๆหนูอยากเป็นถ่านมากกว่า เพราะว่า มันดูไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ มันดูแบบสบายมีชีวิตของมัน
แสดง
แต่ว่าคนก็ยังต้องการอยู่
แสดงว่าในฐานะประธานน้องเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ ถ้าทำได้ น้องเลือกที่จะทำอะไรบ้างหรือว่าเลือกที่จะไม่ทำอย่างที่น้องบอกเลยครับ
ถ้า เลือกได้ หนูก็คงจะ หนูก็คงจะต้องทำในหน้าที่ของหนูนะคะเพราะว่าการไม่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะทำนะคะ
เอ่อตำแหน่งประธานนี่น้องอยากเป็นเองหรือว่าเพื่อนชวนมาให้เป็นคะ
คือหนูก็ ตอนแรกอะค่ะตอนที่มีความคิดว่าจะทำพรรคอะค่ะ คือหนูก็อยากไปอยู่ฝ่ายการเงินแต่ว่าเพื่อนบอกว่า มันน่าจะ หาคนมาเป็นประธานยากแล้วก็เขาก็เขาก็เชื่อในตัวหนูว่าหนูทำได้หนูก็เลย หนูก็เชื่อในตัวหนูเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าที่น้องมาเป็นประธานเพราะว่าไม่มีคนอื่นที่สามารถมาดำรงตำแหน่งได้ใช่ไหมครับ
มันก็มีแหละค่ะคนที่อยากขึ้นมาเป็นประธานแต่ว่า ด้วยความที่ การที่เราจะทำพรรคอะค่ะแล้วเราจะไปชวนคนอื่นมาแล้วเราพูดว่ายังไม่มีประธานเลยมันดูไม่มีหัวเรือค่ะมันดูแบบไขว้เขวมันดูแบบ เหลวแหลก มันดูไม่เป็นรูปเป็นร่าง
น้อง น้องให้นิยามการทำงานของตัวน้องว่าอะไรครับ
อืม นิยามการทำงานของหนูก็คงจะเป็น คำว่า ชิลค่ะเพราะว่าหนูชอบชิล
ถ้าเกิดการทำงานจริงมันมันไม่มีความชิลอย่างที่น้องว่าแล้วการทำงานของน้องมันจะเกิดปัญหาอะไรไหมครับ
หนูคิดว่าหนูสามารถทำทุกอย่างให้มันชิลได้ค่ะ
แม้แต่งานที่มันมีความจริงจังอย่างเช่นพิพิธีต่างๆอะครับ
ความชิลของหนูในถ้ามุมมองในการทำงานพิธีต่างๆก็คงจะเป็นการวางแผนให้มันมีการเป็นรูปเป็นร่างแล้วตั้งแต่เริ่มแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละส่วนค่ะ
พี่ขอ ระหว่างคน ดีแต่ไม่เก่งกับคนเก่งแต่ไม่ดีน้องเลือกที่จะทำงานกับคนแบบไหนเพราะอะไรครับ
ขอนิยามความไม่ดีได้ไหมคะ
ตามที่น้องเข้าใจครับว่าคนไม่ดีคือยังไง เอาตามที่ประสบการณ์น้องมีเลย
ยากนะ
เอาตามความคิดเลยครับ
เลือก คนเก่งแต่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าการทำงานกับคนที่ ไม่เก่งแต่ว่าดี หนูไม่รู้ว่าไม่ดีของพี่เป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นของหนูคนไม่ดีคือ เป็นพวกที่แบบว่าไม่รักษาคำพูด
อ่า
หรือว่า ไม่รักษาคำพูดหรือว่าแบบว่าชีวิตส่วนตัวนิสัยเขาอาจจะไม่ดีอาจจะเป็นพวกแบบ ชอบพูดจาคำแรงๆพูดไม่คิดหรือว่าเป็นพวกที่แบบเอาแต่ใจอะค่ะ แต่ว่าเรื่องการทำงานอะมันอาจจะเขาอาจจะทำงานเก่ง ซึ่งการทำงานกับคนเก่งมันเป็น เรื่องที่จะทำได้จะทำให้งานเราไปได้สะดวกถึงแม้ว่าเราจะไม่เราอาจจะต้องตีกันนิดหน่อยเพราะว่าเรื่องนิสัยเขาแต่เราก็ จะพยายามควบคุมนิสัยเขาให้ มาเข้ากับเราได้แล้วก็อาจจะปรับนิดนึงเขาอาจจะปรับนิดนึงให้แบบเข้าหาให้มันจูนกันได้ให้งานมันไปต่อได้อะค่ะ
แล้วน้องคิดว่าตัวน้องอยู่ในประเภทไหนครับระหว่างคนดีแต่ไม่เก่งกับคนเก่งแต่ไม่ดี
เป็นคน เก่งแต่ไม่ดีละกันเพราะว่าหนูก็เอาแต่ใจค่ะ
การเป็นคนไม่ดีของน้องมันจะทำให้การทำงานในระยะยาวกับผู้อื่นภายในพรรครวมถึงภายในสภาไหมครับ
นิสัยไม่ดีของหนูก็ อาจจะส่งผลกระทบไหม หนูคิดว่าไม่ค่ะเพราะว่า หนูคิดว่าหนูเชื่อว่าหนูมีวุฒิภาวะมากพอที่หนูจะควบคุมนิสัยตัวเองให้ไม่ไปกระทบกับคนอื่นค่ะ แต่อาจจะมีแบบ หลุดไปบ้างนิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องการจะพูดความต้องการของเราเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ต้องพูดอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นเราจะทำงานได้ด้วยกันไม่ได้
น้องคิดว่าทำไมคนภายในโรงเรียนถึงต้อง เอ่อไว้ใจหรือว่าเชื่อใจให้น้องทำงานในฐานะคณะกรรมการสภานักเรียนครับ
เพราะว่า ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
เอ่อน้องคิดว่าทำไมคนภายในโรงเรียนต้องเชื่อใจหรือไว้ใจให้น้องทำงานในฐานะคณะกรรมการสภานักเรียนครับ
ทำไมต้องเชื่อใจ หนูคิดว่าทุกคนที่มองหนูมาเขาก็คงจะไม่ได้เชื่อใจหนูร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะแต่ว่า หนูก็จะพยายามแสดงให้เขาเห็นว่าหนูก็สามารถควบคุมงานหรือว่าทำอะไรต่างๆให้มันเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาพึงพอใจได้ค่ะ
แล้วน้องมีวิธีการอย่างไรเหรอครับ ที่จะทำให้คนเหล่านั้นเชื่อใจ
คงจะเป็นการวางบุคลิกหรือว่าการแสดงทัศนคติอย่างนี้อะค่ะเป็นการแสดงความเป็นตัวเองให้มากที่สุด ให้เขาแบบตัดสินใจได้ว่าเขาชอบความคิดเราไหมเขาจะเชื่อใจเราได้มากขนาดไหนอะค่ะ